เริ่มไงดี
จะบอกอะไรกับคนดูครับ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับว่า ใน IG หรืออะไรทั้งหมดก็ไม่มีรูปพี่แล้ว แล้วก็เหมือนที่ทุกคนคิดไว้นะครับเราสองคนเลิกกันแล้วนะครับแล้วก็ อยากจะมาพูดให้ทุกคนได้เข้าใจกันกับเราทั้งคู่โดยที่ว่าเราก็ไม่อยากเอาช่องทางโซเชียลของเราเนี่ยในการพูดต่างคนต่างกันพูดนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยนัดมา เคลียร์กันจบๆไปเลยแต่จริงๆแล้วก็ ถ้าเกิดนับจากวันนี้เราก็เลิกกันมาสักพักนึงแล้วประมาณ1อาทิตย์ได้แล้ว
ใช่ ไม่อยากร้องไห้เลยนะจริงๆแล้วอะ
แต่ถ้าเกิด เราก็เคลียร์กันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วสักพักหนึ่งแล้วว่าทุกอย่างมันก็ถึงทางตันพอดีนะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดนับ story จริงๆคือ เราอ่ะก็เคย ตกลงปรงใจกันที่จะรู้สึกว่า จะไปต่อกันไม่ได้อ่ะเมื่อหลายเดือนมาแล้วด้วย
<laughs> ใช่
ที่มาถึงวันนี้ก็เป็นการยื้อกันมาจนเราเลิกกันไปแล้วก็น้องเฟิร์นก็เพิ่งหายโควิดด้วย ก็เลย น่าจะเป็นไม่รู้โอกาสดีหรือโอกาสไม่ดีหรือยังไงก็แล้วแต่ที่จะมานั่งพูดวันนี้ ก็จะ อธิบายให้ฟังว่าทำไมเราถึงเลิกกัน โดยเหตุผลอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจริงๆก็ต้อง ขอบคุณทุกคนนั่นแหละที่ติดตามคู่เรามาแล้วก็ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังด้วยละกันแต่จริงๆแล้วชีวิตคู่มันก็เป็นเรื่องของเราสองคนที่เราเคลียร์กันแล้วแล้วก็ตกลงปรงใจกันแล้วนะครับหนึ่งเลยส่วนตัวผม อาร์มในวัยอายุ29จะ30เนี้ย พี่ก็ทำงานพี่ก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตไปกับ การทำงานนั่นแหละเหมือนที่พี่ไปพูดในหลายๆรายการว่า มันเป็นพี่เป็นกันจริงๆในช่วงวัยเท่านี้ในช่วงวัย30เท่านี้พี่เป็นกันจริงๆพี่ work life balance ไม่ได้และพี่ก็รู้สึกว่า สิ่งที่คุณอยากต้องการความรักหรืออะไรก็แต่พี่ให้ได้ไม่เท่าที่ควรแล้วมันก็อาจทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่โอเคกับตรงนี้หรืออะไรหลายๆอย่าง
ส่วนตัวหนูแล้วก็ นั่นแหละ <laughs> มันก็คงเป็น อะไรที่มันแบบสะสมมา ใช่แล้วก็พยายามเข้าใจเขามาตลอดแล้วมันเหมือน ที่พี่อาร์มพูดแหละว่าแบบมันคงแบบฝืนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เลิกกัน
เหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมามันก็เป็นการเติบโตของช่วงชีวิตของอายุคนนะครับ ที่ผ่านมาจะ3 ปีที่เราอยู่ด้วยกันมามันเรื่องราวดีมันเยอะแยะมากมาย มันมีอะไรดีๆให้จดจำเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ แต่พอเราร่วมใช้ชีวิตกันแล้วใช้ชีวิตแบบจริงๆจังๆกันแล้วอ่ะมันก็ทำให้เรารู้ว่า โอ้โหเรื่องความรักมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเยอะกว่านี้เยอะเลยอ่ะเยอะกว่าที่เราเข้าใจหรือว่าเยอะกว่าเราที่จะควบคุมมันได้จริงๆอ่ะนะครับการที่เราตกลงกันทั้งคู่ว่าโอเคหยุดเท่านี้พอนะแต่ก็ไม่ได้ทำให้เราโกรธหรือว่าเกลียดกันมันก็ทำให้เราแบบว่า ก็เหมือนเดิมเราเคยคุยเรื่องนี้แล้วจริงๆแล้วมาถ่ายคลิปนี้มันก็ดูตลกนะแต่การที่เราเงียบไปเลยไม่พูดอะไรเลย ก็รู้สึกว่าไม่แฟร์กับทุกคนที่ติดตามเรามาด้วยก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่าเราเลิกกันแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันเลิกกันด้วยความเข้าใจกันนะครับแล้วก็ ชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไปก้าวเดินต่อไป ในความฝันที่ตัวเองมี
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอาจจะ ย่อลงมาแต่ก็อย่าไปตกใจเพราะว่าชีวิตคนเราอ่ะ ก่อนจะกระโดดทุกคนไม่ต้องย่อก่อนพี่เชื่อว่าถ้าเกิด เรายังแน่วแน่กับความฝันอยู่อ่ะ ทั้งคุณทั้งพี่อ่ะ มันอาจจะพุ่งไปเลยก็ได้ หน้าที่การงานเราสิ่งที่เราต้องการสิ่งเราใฝ่ฝันมันอาจจะเติบโตมากขึ้นกว่าการที่เราจะมายื้อกันไว้แบบนี้
อืม ใช่
นั่นแหละครับอยากจะบอกคนดูคนนี้แหละครับประมาณว่า เราสองคนเลิกกันแล้วนะครับแต่ก็โอเคมันทะเลาะกันก็มีมันก็ใช่แล้วมันก็จริงแต่ว่าก็ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ล้วนๆเราคุยกันด้วยเหตุผลกันมาแล้ว
อืม
ที่มาถ่ายแล้วก็คุยกันอีกรอบคือวันนี้คือก็ให้ทุกคนเข้าใจว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับ ขอบคุณมากที่ยังติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากที่ เอ็นดูเราทั้งคู่
ใช่ค่ะ
น้องเฟิร์นก็ยังทำธุรกิจของน้องเฟิร์นอยู่คือสบู่สามารถไปอุดหนุนหรืออะไรได้ส่วนตัวผมก็เดินเส้นทางที่ผมเดินมาตลอดทั้งชีวิตอยู่แล้วนะครับผมก็จะเดินต่อไปแบบนี้แหละสร้าง เสิร์ฟอะไรที่ทุกคนต้องการเสิร์ฟความสุขแล้วกันบางทีเรื่องทุกๆอย่างเงี้ยเราไม่อยากจะมาเอามาเปิดเผย
อืม
ไม่อยากจะเปิดเผยเรื่องอะไรแบบนี้หรอกนะครับแต่ก็เพื่อให้มันเคลียร์ <sighs> รู้สึก แปลกๆเหมือนกันมันก็อาจจะ แปลกจริงๆเพราะว่าผมก็ไม่เคยอยู่คนเดียวพี่ก็ไม่เคยอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้เลยก็ต้องปรับตัวกันหน่อยแล้วก็ต้องเติบโตขึ้น นอนไม่ค่อยจะหลับ
ส่วนหนูหลับทุกวันเพราะว่ากินยา <laughs> เออ ก็ไม่ นั่นแหละไม่ จะพูดยังไงดี
จริงๆแล้วชีวิตคู่เรามันก็คือชีวิตคู่แหละแต่เราดันมีอาชีพตรงนี้ <laughs> ได้เผยแพร่ความรักของเราออกไปทางสื่อโซเชียลอะไรแบบนี้มันเลยเป็นเรื่องที่ต้องมานั่งอธิบายเรื่องที่เราไม่ค่อยอยากจะพูดออกสื่ออย่างนี้เท่าไหร่หรอกจริงๆเราก็ตกลงกันสองคนเข้าใจกันสองคนนั่นแหละครับเนาะ
อืม ใช
ให้มาพูดอย่างนี้ก็แปลกๆอ่ะกล้องตัวนิดเดียวแล้ว
่
ไม่รู้ว่าคลิปนี้คนดูจะเท่าไหร่แล้วก็ความเห็นแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็ขอให้เชื่อว่า ตอนนี้อาจจะไม่ happy แต่อนาคตถ้าเรา move on ได้หรือว่าเราคิดว่า ไม่ใช่ของกันและกันแล้วแต่เรายังดูแลกันอยู่ได้ในสถานะอะไรก็แล้วแต่ที่เราสร้างขึ้นมานะมันก็คิดว่าเป็นข้อดีของอนาคตแหละ
ใช่ค่ะ
เราทั้งคู่ก็เลือกสิ่งที่ดีกว่าให้ชีวิตอยู่แล้วแหละ
ก็หนูไม่มีอะไรจะบอกคนดูนอกจากขอบคุณจริง
ส่วนพี่ก็ขอบคุณคุณด้วยที่เข้ามาทำอะไรบางอย่างมาเติมเต็มอะไรบางอย่างให้พี่รู้สึกว่าชีวิตพี่ มีชีวิตชีวามากขึ้นใน2 ปีกับ3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทำคุณสร้างอะไรครั้งแรกกับพี่ในเยอะมากในหลายเหตุการณ์มาก หลายๆอย่างที่เป็นครั้งแรกสำหรับคุณแล้วก็สำหรับพี่ด้วยแล้วก็ ขอบคุณที่ยังเข้าใจในสิ่งที่พี่เป็นแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกัน รู้ว่ามันไม่ง่ายหรอกกับการที่เรามาเลิกกันแบบนี้นะแต่ก็ พี่ก็เชื่อว่ามันก็ไม่ยากเหมือนกันการที่เราจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตที่เราฝันเอาไว้
ๆใช่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่อาร์มเหมือนกัน ก็แบบสอนให้โตขึ้น เยอะ <laughs> อืม ไม่รู้จะพูดอะไร
โอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณมากขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันมาแล้วก็ขอบคุณที่ยัง support เราทั้งคู่ต่อไปนะครับแล้วก็ อะไรแล้วแต่ที่มันไม่ดีก็ปล่อยมันผ่านไปเก็บดีๆไว้ซึ่งกันและกันและกันเพราะว่าชีวิตเราชีวิตหนึ่ง สักวันหนึ่งเราก็เป็นได้แค่ความทรงจำดีๆของกันและกันอะ เก็บไว้แต่ค่อยดีแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ เราก็นั่นแหละอย่างที่พี่อาร์มบอกว่าก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน ก็คงจะยังมีช่วงที่แบบ เฟิร์นมาหาอัลฟาบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ เรื่องรูปใน IG อ่ะ คือที่เฟิร์นเอาออกเพราะว่า มันไม่อยากเห็น <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบอะไรนะคือแบบมันยังไม่อยากเห็นก็เลยแบบเอาออกอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ทุกคนไปแบบนั่นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ แล้วพี่ก็เชื่อว่าที่เรามานั่งพูดตรงนี้ก็เป็นเรื่องยากสำหรับคุณด้วยเหมือนกัน
ใช่
มันยากมากๆนะทุกคนมันไม่ใช่ใครจะมา แสดงสิ่งเจตนาที่อยู่ในใจได้แบบนี้ต่อหน้ากันและกันอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่เหมือนกันแล้วก็แปลกใหม่สำหรับพี่ด้วยแล้วก็ พี่ยังเก็บของคุณไว้เสมอ เนี่ยบนรถนี้ก็ยังมีอยู่เสมอ <laughs> ไม่รู้อ่ะไม่ตัดขาดหรอกไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแต่แค่ไม่ใช่เจ้าของซึ่งกันและกัน มีอะไรช่วยบอกได้เสมอ นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะกันนะครับผม ต่อไปก็ จะเสิร์ฟสิ่งดีๆให้กับทุกคนและกันเป็นกำลังใจกับชีวิตของใครหลายคนด้วย นะครับอันนี้เนาะ
ค่ะเราพูดขอบคุณไปเยอะมาก
ไม่รู้พูดได้เท่านี้
<laughs> จริง
กับความสามารถที่เรามีในตอนนี้ <laughs> ทำให้เต็มที่แล้ว
ใช่มันพูดคำอื่นไม่ได้แล้วอ่ะ ขอขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยนะละกันเนาะ <laughs> เพราะว่าเราสองคนก็ เสียใจพอๆกับทุกคนเลยแหละ
ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทำอะไรแบบนี้
มันก็ใจหายในบางเรื่องเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่พี่อาร์มบอกมันต้อง เดินต่อมันต้องไปต่อ
ชีวิตต้องไปต่อ
ใช่ค่ะ ก็มูฟให้ไว <laughs> บอกตัวเอง
ก็ยังยืนรอความสำเร็จของกันและกัน
ใช่
ยินดีกับความสำเร็จของกันและกันนะ
ครับ
โอเค จะไม่พูดปดปิดคลิปเหมือนทุกๆวันแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้มันก็ไม่รู้ จะเป็นยังไงจะตั้งชื่ออะไรหรือจะยังไงหรือจะเปิดยังไงไม่รู้เลยอ่ะ ก็เป็นคลิปที่เราสร้างไว้ปล่อย พ่นความในใจแล้วกันนะครับให้ทุกคนเข้าใจกันนะครับ ขอบคุณอีกครั้ง บ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs> ไอ้ลงตรงนี้เหรอ <laughs> ลงตรงนี้เลย
โอเคนะ
ค่ะ